ผู้สามารถปลุกพลังทำลายล้างที่หลับไหลอยู่ได้ราชาฮาราลสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเป็นการอัปเดต final แล้วครับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าเรื่องราวใหม่ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยครับหลังจากที่กราฟและโรเจอร์โจมตีแบบสุดรุนแรงโจมตีแบบทุ่มสุดตัวแบบหวังว่าจะต้องเผด็จศึกล็อกให้ได้ครับหลังจากการโจมตีนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าพวกเขาสามารถหยุดยั้งล็อกได้สำเร็จครับการต่อสู้นั้นยุติลงแล้วครับแต่นั่นแหละล็อกอะยังไม่ตายครับส่วนทางด้านโรเจอร์และกราฟเนี่ยก็เรียกว่าทุ่มสุดตัวซะจนแบบแม่งหมดสติไปแล้วอะ <laughs> นอนนิ่งไม่ไหวติงเนี่ยครับผมล็อกยังไม่ตายยังมีสติอยู่แต่ล็อกเองก็ได้แต่นอนนิ่งๆลำพึนลำพันอยู่คนเดียวลำพึนลำพันเสียงอยู่ในหัวได้แต่เพียงแค่นั้นแหละครับล็อกก็คิดครับว่าเฮ้ยไอ้คำสาปนั้นเนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วเหรอแต่ว่าฉันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่สินะฉันเนี่ยจะต้องออกไปจากเกาะนี้ให้ได้แต่และแล้วครับล็อกที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ยครับผมก็ได้เห็นภาคีอัศวินเทพสามคนกำลังเดินเข้ามาหาเขาใกล้ๆครับก็จะประกอบไปด้วยกาลิงบัฟฟี่และก็เซนซัมเมอร์ครับทางด้านล็อกก็บอกว่าโอเคแหละเข้าใจแล้วถึงแม้ว่าเขายังไม่ตายเนี่ยแต่เขาก็กำลังจะตายแล้วนะครับผมกับสถานการณ์แบบนี้ครับแต่ในขณะเดียวกันล็อกเนี่ยก็เป็นห่วงกราฟและโรเจอร์ครับล็อกก็คิดในใจว่าเอ้ยกราฟโรเจอร์รีบหนีไปพวกแกยังไม่ควรตายที่นี่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่แกจะมาตายอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปยังไงก็ขอบคุณพวกแกด้วยนะที่ช่วยหยุดยั้งการอาละวาดของฉันและแล้วครับเมื่อสิ้นสุดเสียงในหัวของล็อกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากาลิงนั้นแทงดาบลงไปใส่ล็อกครับก็ถือเป็นว่าสิ้นสุดล็อกแต่เพียงเท่านี้ครับโดนกาลิงดับลมหายใจอะไรกันไปครับและหลังจากที่กาลิงสังหารล็อกไปแล้วเนี่ยภาพตัดมาครับเราจะเห็นว่าทั้งกราฟและโรเจอร์ยังรอดตายอยู่จ้าคือเราไม่ได้เห็นรายละเอียดโดยชัดเจนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งเลลี่และก็กาบันนะครับผมอุ้มทั้งกราฟและโรเจอร์นะครับผมกำลังออกจากเกาะนั่นเองครับโดยกาบันอุ้มกราฟส่วนเลลี่นั้นอุ้มโรเจอร์ครับโดยในระหว่างที่ถูกอุ้มอยู่นะครับทั้งกราฟและโรเจอร์ก็ดูว่ายังไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้อยู่ดีนะครับผม เลี้ยวแรงเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะกาบก็ถามขึ้นมานะครับว่าแล้วไอ้เจ้าล็อกเนี่ยมันอยู่ไหนล็อกมันไปไหนแล้วล่ะกาบันก็บอกว่าโอ้ยังจะไปเป็นห่วงศัตรูอีกแล้วเนี่ยจะไปสนจะไปแคร์ไปกังวลถึงเจ้านั่นกันทำไมล่ะเนี่ยกาบก็บอกว่าเฮ้ยถ้าพูดว่าล็อกเป็นศัตรูของฉันเนี่ยจริงๆแล้วพวกแกเองที่เป็นโจรสลัดก็เป็นศัตรูของฉันเหมือนกันนะ โรเจอร์ก็มีการถามเลลี่ครับว่าเฮ้ยเลลี่แล้วตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับล็อกกันเล่าเลลี่ก็บอกว่าล็อกนั้นถูกฆ่าตายถูกสังหารไปแล้วล่ะครับภาพฉายเราได้เห็นถึงมุมกว้างของเกาะครับพวกเหล่ากองทัพเรือเนี่ยก็มีการพูดโวกเวกโวยวายกันนะครับว่ารีบๆหน่อยทุกคนเกาะกำลังพังทลายแล้วอย่าให้พวกโจรสลัดหนีไปได้เด็ดขาดนั่นมันเรือของโรเจอร์นี่นะเรือของโรเจอร์เคลื่อนที่แล้วโดยเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับว่ามีการพยายามแบบยิงปืนใหญ่ใส่เรือของโรเจอร์ด้วยนะครับในขณะที่เกาะก็อดวัลเล่เนี่ยก็กำลังค่อยๆจมลงไปครับมันก็แบบว่ามีหมอกหนามากนะผมค่อยๆกลืนก็อดวัลเล่ไปด้วยนะมีคำบรรยายบอกไว้ครับว่าเหตุการณ์หุบเขาพระเจ้านั้นกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครได้รับรู้แต่ยังไงก็ตามในระหว่างที่ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันสั้นๆนั้นก่อเกิดขึ้นเสียงฟ้าร้องและเสียงฟ้าผ่าอันใหญ่โตนับไม่ถ้วนได้ดังขึ้นแล้วก็ได้ทำการแยกท้องฟ้าออกจากกันและด้วยเหตุนั้นเรื่องราวใหม่ๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นคือในตอนที่คำบรรยายมันกำลังบรรยายไปเนี่ยมันก็แบบเป็นภาพที่อลังการแบบน่าคู่เลยนะครับผมคือแบบท้องฟ้าแบบแม่งแปรปรวนมากนะครับผมแบบฟ้าพงฟ้าผ่ากระจุยกระจายแถมท้องฟ้าก็แยกออกจากกันด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหตุการณ์มันถึงได้แปลกประหลาดกันถึงขนาดนี้ครับเท่านั้นยังไม่พอครับเราก็ยังได้เห็นเหล่าตัวละครหลายๆตัวละครด้วยนะครับผมในช่วงการบรรยายครั้งนี้ครับประกอบไปด้วยกราฟนะครับผมที่ขึ้นเรือไปแล้วรักษาตัวแล้วครับโรเจอร์เองก็เช่นกันครับขึ้นเรือไปแล้วรักษาตัวอยู่ครับผ้าพันแผลเต็มตัวนะรวมถึงใช้เห็นถึงใบหน้าของหนวดขาวของบิ๊กมัมของไคโดครับใช้เห็นถึงใบหน้าเด็กแฝดที่น่าจะเป็นแชงค์ครับมีการตัดไปที่หนวดดำวัยเด็กครับผมตัดไปที่คุมะอีวันคอฟแล้วก็จินนี่ด้วยครับและแน่นอนครับว่าทางด้านกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นก็สามารถหนีออกมาจากก็อดวัลเล่ได้สำเร็จครับอ่ะพวกกลุ่มโรเจอร์ก็ชัยโยโหหิ้วดีใจอะไรกันไปนะหลังจากพักรักษาตัวครับโรเจอร์ในที่สุดก็ฟื้นขึ้นมาจ้าซึ่งบนเรือโรเจอร์เนี่ยเราก็จะเห็นกลอริโอซ่าด้วยนะครับ กอริโอซ่าแม่งขึ้นมาบนเรือโรเจอร์เว้ยส่วนทางด้านแช็กกี้นะครับผมอยู่บนเรือเช่นกันครับแช็กกี้นี่ตอนนี้แบบโอ้โหเกาะติดเลลี่แบบติดหนึบเลยจ้าโอบกอดเลลี่แบบไม่ห่างนะ ส่วนเลลี่ก็โอบกอดแช็กกี้แบบดีไม่ห่างเหินด้วยเช่นกันครับแหมข้าวใหม่ปลามันเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับคู่นี้ครับหลังจากโรเจอร์ฟื้นขึ้นมาแล้วครับกลุ่มโรเจอร์ก็ดีใจนะผมที่โรเจอร์ฟื้นแล้วปลอดภัยแล้วครับพวกเขาก็มีการเริ่มเฉลิมฉลองแล้วครับนี่ได้สมบงสมบัติมาเต็มเลยนะโรเจอร์กล่าวกับเพื่อนๆนะว่าขอโทษทีนะที่ฉันทำให้พวกนายต้องกังวลต้องเป็นห่วงฉันนะแต่โรเจอร์พอเห็นว่าเพื่อนๆแม่งมัวแต่ดีใจกับเรื่องสมบัติเนี่ยโรเจอร์เองก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าตกลงมึงเป็นห่วงกูจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูตื่นเต้นกับสมบัติเหลือเกินนะ และในขณะที่กำลังตื่นเต้นอยู่กับกองสมบัติเนี่ยครับผมโรเจอร์ก็รู้สึกถึงเสียงอะไรบางอย่างที่มันออกมาจากหีบสมบัตินะครับผมโรเจอร์ก็เลยไปเปิดหีบสมบัติครับพอเปิดหีบสมบัตินะครับผมปรากฏว่าพบเจอเด็กน้อยอยู่ในหีบสมบัติจ้าซึ่งนะครับผมเด็กน้อยคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นแชงค์นั่นเองนะกลุ่มโรเจอร์ที่ก้มมองมาที่สมบัติที่ต่างก็เหวอกันไปตามๆกันครับแม่งกูได้สมบัติมาเนี่ยกูดีใจแต่กูได้เด็กมาเลี้ยงเนี่ยกูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะวันเวลาผ่านพ้นไปครับและแล้วข่าวการที่กลุ่มล็อกพ่ายแพ้ล่มสลายแตกสลายไปแล้วเนี่ยครับมันก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกครับซึ่งแน่นอนครับว่าเนื้อข่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการบอกรายละเอียดอย่างครบถ้วนทั้งหมดนะครับผมเนื้อหาข่าวเนี่ยมันก็มีการบิดเบือนถูกแทรกแซงนะ <laughs> คือในเนื้อข่าวเนี่ยก็มีการระบุนะครับว่ากราฟเนี่ยเป็นวีรบุรุษนะครับผมเออเหมือนกับว่ายกย่องเชิดชูกราฟนะครับที่เป็นผู้สร้างวีรกรรมหลักๆในเหตุการณ์ก็อดวอลเล่อะไรประมาณนั้นนะส่วนพวกชาวเมืองครับพอได้ทราบข่าวการพ่ายแพ้ของกลุ่มล็อกเนี่ยครับพอรู้ว่ากัปตันจอมโฉดชั่วชั่วร้ายอย่างล็อกตายแล้วเนี่ยครับผมเออพวกชาวเมืองก็แบบดีอกดีใจกันยกใหญ่ครับพวกชาวเมืองก็ยกย่องกราฟนะครับว่าโอ้โหพลเรือโทกราฟเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆไปเลยนะเนี่ยกราฟเนี่ยเป็นวีรบุรุษตัวจริงเลยชัยโยชัยโยกราฟกราฟกราฟภาพตัดมาที่ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือครับกราฟได้อ่านข่าวเหมือนกันครับแต่กราฟไม่ค่อยพอใจเนื้อหาข่าวสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาข่าวที่ถูกบิดเบือนแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยความจริงทั้งหมดนั่นเองครับกราฟนี่ถึงกับโมโหฉีกหนังสือพิมพ์ทิ้งเลยจ้า <laughs> พวกเหล่าทหารเรือชั้นผู้น้อยนี่ก็ตกใจกับความโกรธเกรี้ยวของกราฟเหมือนกันนะกราฟก็บ่นนะครับว่าไอ้เลวมอร์แกนนั่นมันกล้าเขียนข่าวอย่างนี้ได้ไงวะส่วนเซนโงคุครับอยู่กับกราฟครับเซนโงคุบอกว่าเฮ้ยกราฟใจเย็นๆก่อนที่ข่าวมันออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยต้องการปกปิดเรื่องนี้ด้วยการใช้อำนาจเงินน่ะเซนโงคุก็บอกว่ารัฐบาลโลกและกองทัพเรือเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะและถ้าเกิดว่านับรวมเหล่าชาติที่เป็นพันธมิตรแล้วแล้วก็กองทัพเรือเนี่ยนับว่ามีบุคลากรหลายล้านคนทั่วโลกเลยไม่มีทางหรอกนะที่เราเนี่ยจะตามทันทุกการกระทำของทุกคนนะและต่อให้เป็นฉันเองนะถ้าเกิดว่ามีคนระดับสูงทำเรื่องเลวร้ายแค่ไหนอย่างฉันเนี่ยก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆเท่านั้นเองนั่นแหละพูดมาแบบนี้ครับผมกราฟเริ่มไม่พอใจครับเริ่มต่อยตีกับเซนโงคุนะ <laughs> ต่อยตีกันเรียกว่าจริงจังดุเดือดกันเล็กน้อยถึงปานกลางครับกราฟก็ตีไปด่าไปนะครับว่าอะไรวะแกพูดอะไรเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันไม่ชอบเกี่ยวกับตัวแกนะเว้ยไอเซนโงคุไอสารเลวเอ้ยไอคนบ้าที่คอยแต่จะเลื่อนตำแหน่งอย่างแกเนี่ยเซนโงคุก็บอกว่ากราฟมึงเงียบไปเลยเข้าใจกูบ้างสิ คิดหรือว่าการตะโกนจากก้นหน้าผาเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างนั้นเหรอคะมันต้องมีตำแหน่งด้วยสิโว้ยพวกเหล่าทหารเรือชั้นผู้น้อยก็พยายามจะห้ามปรามกราฟและเซนโงคุนะครับไม่ให้ต่อสู้กันไม่ให้ทะเลาะกันนะ กราฟก็ด่าเซนโงคุต่อไปนะครับว่านี่ถ้าเกิดว่าแกกลายเป็นคนชั่วแล้วก็ฉันเนี่ยจะฆ่าแกด้วยตัวของฉันเองเลยนะไอ้เจ้าเซนโงคุเซนโงคุก็บอกว่านั่นแหละนะคือสิ่งที่ตัวเซนโงคุชอบสำหรับกราฟครับยังดีนะที่เซนโงคุเนี่ยมีเพื่อนรักอย่างกราฟและกราฟเนี่ยก็จะไม่เลิกทำแบบนั้นใช่ไหมล่ะกราฟก็บอกว่าใครจะไปเลิกล่ะพูดอะไรออกมาโง่ๆเนี่ยฮะเพราะคนอย่างกราฟเนี่ยก็นับว่ามีสิ่งมากมายที่ต้องปกป้องจากก้นหน้าผาด้วยเหมือนกันนั่นเองครับแล้วต้องบอกว่าไอ้สองคนนี้ก็ แม่งก็ตีกันหนักเหมือนกันนะว่าเซนโงคุนี่ก็แบบหัวปูดหัวโนนะครับเลือดไหลโซกนะครับกราฟนี่เดิมทีเจ็บอยู่แล้วนะครับผมก็ยังจะหาแผลเพิ่มให้กับตัวเองเหมือนกันนะเออเลือดลงเลือดไหลเหมือนกันนะครับกราฟนะตัดมาที่ทางด้านเอลบาฟครับมาที่ทางด้านเจ้าเด็กน้อยโลกิครับโลกิร้องห่มร้องไห้อยู่คนเดียวครับผมโดยมีเหล่าเพื่อนๆสัตว์ร้ายเนี่ยเฝ้ามองโลกิด้วยความเป็นห่วงครับโลกิเองก็เรียกว่ารับรู้ข่าวความตายของล็อกแล้วด้วยเหมือนกันนั่นเองนะและมันก็มีฉากย้อนอดีตของโลกิไปอีกสั้นๆนะครับเป็นฉากที่โลกิกับล็อกเนี่ยเคยพูดกันนะล็อกก็มีการบ่นโลกินะครับว่าโอ้โหโลกิมาหาล็อกอีกแล้วเหรอเนี่ยมาทำไมเนี่ยฉันเนี่ยไม่ให้เด็กอย่างแกขึ้นเรือหรอกนะโว้ยได้ยินบ้างหรือเปล่าเนี่ยอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำมากสิวะไอเด็กตัวเตี้ยตัวจิ๋วเอ้ยฉันเนี่ยไม่อนุญาตให้เด็กมาเข้ากลุ่มฉันหรอกนะฉันละโคตรจะเซ็งเลยเนี่ยไอคนที่ฉันอยากจะเจอจริงๆเนี่ยบันดันไม่แม้แต่จะเหลือบมองฉันเสียซ้ำแต่ไอเด็กกระโปกกะโหลกกะลาขี้มูกโป่งอย่างแกเนี่ยกลับมาติดชั้นแจเลยเนี่ยนะน่ารำคาญเป็นบ้าเลยโลกินั้นครับเขาพูดกับล็อกครับว่าโลกิเนี่ยคิดว่าล็อกเป็นเหมือนกับเทพนิกะครับล็อกก็บอกว่าฮะอะไรนะนิกะอย่างนั้นเหรอโลกิก็อธิบายเสริมครับว่าเทพนิกะเนี่ยคือนักรบแห่งการปลดปล่อยนะเทพนิกานั้นจะหัวเราะในขณะที่กำลังทำลายล้างโลกอยู่ล็อกก็บอกว่าอะไรทำลายล้างโลกอะไรมึงเพ้อเจ้ออะไรของมึงเนี่ย ฉันเนี่ยอยากจะเป็นราชาของโลกเว้ยไม่ได้อยากจะทำลายล้างโลกซะหน่อยนะและถ้าเกิดว่ามีใครมีพลังที่พอจะทำลายล้างโลกได้แล้วก็นั่นก็คงจะเป็นตัวฮาลาวเองนั่นแหละโลกิเองก็ตกใจนะครับที่ล็อกพูดออกมาแบบนี้นะเหมือนกับโลกิเองก็ช็อกนะครับว่าเฮ้ยพ่อตัวเองแม่งแบบสามารถทำลายล้างโลกได้ด้วยอย่างนั้นเหรอนะล็อกก็อธิบายต่อไปครับว่านี่ฟังนะเว้ยเจ้าโลกิที่ไหนสักแห่งหนึ่งในโลกนี้เนี่ยมันมีอำนาจแห่งการทำลายล้างที่มีพลังมหาศาลชื่อว่ากาเลล่าหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งและมันก็มีแต่ฮาลาวเท่านั้นแหละที่สามารถปลุกมันขึ้นมาได้ฉันเนี่ยสามารถรวบรวมเหล่าคนเลวทั่วโลกมาได้แล้วและถ้าเกิดว่าพ่อของแกมาร่วมมือกับฉันแล้วก็คิดดูสิบนโลกนี้เนี่ยจะมีใครสามารถมาหยุดฉันกับพ่อแกกันได้อีกเล่าโลกิก็แบบโอ้โหสุดยอดน่าเหลือเชื่อไปเลยนะเนี่ยถ้าพ่อทำได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยแล้วทำไมคนอย่างพ่อถึงไม่ยอมร่วมมือกับล็อกล่ะนี่นะล็อกก็บอกว่าเป็นเพราะว่าฮาลาวเนี่ยมีความรักยังไงล่ะแต่เอาเถอะนะฉันเนี่ยจะกลับมาที่นี่จะอีกร้อยครั้งหรือสองร้อยครั้งก็ตามและเหตุการณ์ก็กลับมาที่ปัจจุบันนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับเราก็จะเห็นว่าโลกิเนี่ยโอ้แม่งถือหนังสือพิมพ์อยู่ในมือนะ รู้ข่าวการตายของล็อกนี่ก็ร้องห่มร้องไห้อย่างหนักหนาสาหัสนะเหตุการณ์ตัดไปที่เกาะแห่งหนึ่งครับผมเราจะเห็นว่าที่เกาะแห่งนี้เนี่ยเออพวกประชาชนพลเมืองเนี่ยผมก็เริ่มตกอกตกใจนะครับพวกชาวเมืองนั้นเห็นราชาฮาลาวกษัตริย์แห่งเอลบาฟนะครับผมพวกเขาก็เริ่มพูดคุยนะครับว่าเอ๊ะราชาฮาลาวมาทำไมมีการทำลายผู้คนหรือเปล่าครับแต่ชาวเมืองก็ได้รู้ครับว่าราชาฮาลาวเนี่ยได้ทำร้ายคนยักษ์คนหนึ่งแต่เพียงแค่นั้นครับแต่นั่นแหละมันก็เป็นการทำร้ายที่แบบว่าโคตรจะโหดนะ <laughs> ซึ่งเราจะเห็นว่าราชาฮาลาวแบบแม่งโกรธมากนะผมแม่งแบบโอ้โหซัดคนยักษ์แบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ยังเดือดราชาฮาลาวแม่งตัวโคตรใหญ่อะเออแม่งไอคนที่โดนต่อยเนี่ยแม่งผิดก็จริงอยู่นะแต่แม่งดูน่าสงสารมากอะเพราะราชาฮาลาวแม่งโหดจัดนะราชาฮาลาวก็บอกกับคนยักษ์ที่โดนซัดอยู่นะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยนี่นายไม่เข้าใจเลยหรือยังไงคนยักษ์ก็บอกว่าเออเข้าใจแล้วพอก่อนเธอหยุดก่อนได้ไหมเนี่ยกูขอโทษฉันเนี่ยจะไม่ปล้นมนุษย์อีกต่อไปแล้วราชาฮาลาวก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้เข้าใจอะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกขยะอย่างพวกนายเนี่ยเป็นหนึ่งในพวกที่สร้างความหวาดกลัวให้กับพวกมนุษย์นะสร้างภาพลักษณ์เสียเสียหายหายสร้างภาพลักษณ์อันโหดร้ายให้กับเผ่าคนยักษ์ขึ้นมาทำให้ประวัติศาสตร์ของคนยักษ์เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะมีคนแบบพวกนายนี่แหละคนพวกนั้นเนี่ยถึงไม่ยอมไว้ใจเราสักทีคนพวกนั้นเนี่ยไม่ยอมไว้ใจเราแล้วก็ไม่ยอมรับเราเข้ากลุ่มแล้วคือฮาลาวแม่งก็แบบซัดไม่ยั้งนะครับผมจนทหารคนยักษ์ก็พยายามห้ามนะครับว่าโอ้ราชาครับพอก่อนได้ไหมครับแม่งหมดสติไปแล้วนะครับราชา ราชาฮาราก็บอกครับว่าถ้าเอลบาฟเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกได้ในฐานะพันธมิตรเนี่ยตัวราชาฮารานั้นก็จะไม่วันทำให้รัฐบาลโลกนั้นผิดหวังเป็นอันขาดครับราชาฮาราเองเนี่ยก็มีความคิดมีความรู้สึกผิดในใจเหมือนกันนะครับว่าด้วยการที่ราชาฮาราอยากจะผูกมิตรกับรัฐบาลโลกเนี่ยมันทำให้ราชาฮารานั้นไม่สามารถให้ความช่วยเหลือล็อกได้นั่นเองนะเพราะถ้าเกิดว่าไปให้ความช่วยเหลือล็อกมันก็ต้องแบบเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกไงนะครับผมตอนนี้ราชาฮาราที่สูญเสียเพื่อนอย่างล็อกไปแล้วเนี่ยเขาก็แบบร้องห่มร้องไห้เสียใจอะไรแบบนี้นะราชาฮาราบอกว่าเขาเนี่ยได้ทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาไปนะตอนที่เพื่อนของเขาเนี่ยมาขอความช่วยเหลือนะราชาฮาราเนี่ยปล่อยให้ล็อกต้องตายไปนะครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ราชาฮาราเนี่ยไม่มีทางให้หันหลังกลับไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ราชาฮาราเนี่ยจะไม่วันให้อภัยกับความชั่วร้ายของคนยักษ์เด็ดขาดครับซึ่งการกระทำของราชาฮาราเนี่ยก็เรียกว่ามันออกข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยเหมือนกันนะครับผมกับการที่ราชาฮาราเนี่ยสร้างความวุ่นวายขึ้นมาอะไรแบบนี้นะตอนนี้ครับภาพตัดมาที่ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือครับผมมาที่คุกใต้ดินครับเราจะเห็นว่าดราก้อนนั้นถูกจับอยู่ในห้องขังจ้าโดยมีกราฟมาเยี่ยมดราก้อนนะครับผมอยู่นอกห้องขังนะดราก้อนพอเห็นกราฟครับดราก้อนก็บอกว่านี่ฉันเนี่ยจะลาออกจากกองทัพเรือนะกราฟก็บอกว่าเออดราก้อนก็บอกอีกด้วยว่าฉันเนี่ยเกลียดแกเกลียดพ่อกราฟก็บอกอีกด้วยนะว่าเออคือกราฟแม่งตอบรับอย่างเดียวนะผมไม่เถียงไม่หือไม่อือดราก้อนเลยนะ <laughs> แล้วกราฟนั้นก็โยนกุญแจคุกเข้าไปในห้องขังครับซึ่งก็ดูว่าตัวดราก้อนเนี่ยน่าจะเข้าใจกราฟผิดอะไรประมาณนั้นครับแต่กราฟมันก็ไม่ได้เลือกที่จะอธิบายอะไรเลยกับดราก้อนนะครับผมนะและภาพก็ตัดมาที่ทางด้านเอลบาฟอีกครั้งหนึ่งครับ มาที่บาร์ของอีด้าครับตอนนี้ราชาฮาลาวเนี่ยก็มีการพูดคุยนะครับผมบอกว่านี่อีด้าท่านยาวฉันเนี่ยจะไม่สนใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกอีกต่อไปแล้วนะส่วนฮัตโลดินแล้วก็โลกีพวกเจ้าสองคนเนี่ยเป็นลูกชายสุดที่รักของฉันนะฉันเนี่ยหวังจะให้พวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันได้รักกันได้เพื่อทำการสนับสนุนส่งเสริมเอลบาฟรักกันไว้ดีๆด้วยล่ะและแล้วครับราชาฮาลาวที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างมีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่เขาก็เดินทางไปที่กองทัพเรือครับผมก็เรียกว่าเดินทางไปที่มารีนฟอร์ดนั่นเองนะพวกกองทัพเรือเองก็ตกใจนะครับว่าโอ้โหกองทัพหลวงของเอลบาฟเนี่ยแม่งมาที่นี่ได้ยังไงครับผมมันจะมีอะไรหรือเปล่าได้นี่นะกองทัพเรือแม่งก็แบบตกอกตกใจเหมือนกันครับราชาฮาลาพอมาถึงเนี่ยครับผมเขาก็อยู่แค่ภายนอกครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกห้ามไม่ให้เข้าไปด้านในครับแต่ราชาฮาลาวก็ตะโกนออกมานะครับผมด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นด้วยท่าทีอันจริงจังครับราชาฮาลาวบอกว่าถึงเหล่าทหารเรือระดับสูงของกองทัพเรือรวมถึงคนระดับสูงของรัฐบาลโลกด้วยฉันเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟังคำขอร้องฉันทีเถอะนะ และแล้วครับราชาฮาราวจับไปที่เขาของตัวเองแล้วก็หักเขาตัวเองแบบดื้อๆเลยครับผมโอ้โหเป็นภาพที่สยองมากกูได้เจ็บแทน <laughs> พวกทหารเรือที่แม่งดูอยู่แม่งก็แบบโอ้โหมึงจะเด็ดเดี่ยวอะไรกันเบอร์นั้นมึงหักเขาทิ้งเลือดแม่งอาบหน้าราชาฮาราวเลยนะราชาฮาราวบอกว่าได้โปรดเธอให้ฉันเนี่ยได้ชดใช้บาปอันยาวนานกว่าพันปีเถอะนะฉันเนี่ยอยากจะขอโทษต่อความผิดพลาดทั้งหมดของเหล่าคนยักษ์ที่ได้เคยก่อเอาไว้และนับจากนี้เนี่ยฉันเนี่ยขอให้ลูกหลานของเอลบาฟมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องไปทำร้ายใครอีกฉันเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานของคนยักษ์นั้นสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสันติฉันเนี่ยอยากจะพิสูจน์คำปฏิญาณของฉันอยากจะพิสูจน์ความปรารถนาในสันติภาพของฉันฉันเนี่ยอยากจะขอโอกาสให้ฉันได้ชดใช้บาปฉันเนี่ยพร้อมที่จะยอมเป็นทาสเพื่อสิ่งนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้เลยและแล้วครับผมในช่องสุดท้ายของตอนนี้ครับเราก็จะเห็นดวงตาของท่านอิมด้วยครับอ่ะก็เหมือนกับว่าท่านอิมเองก็รับรู้ถึงการกระทำของราชาฮาลาวนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาอยู่เบื้องหน้าตรงๆต่อราชาฮาลาวก็ตามทีนั่นเองอะนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการอัปเดต final มังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ